เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาตอบกระทู้นี้หน่อยนะครับไอ้ครับผมอยากให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของโรงหนังวิสต้าในเชียงใหม่แถวแถวสถานีรถไฟผมเคยไปในยุคท้ายๆแล้วครับแหมขอบคุณคำถามนี้จะนักนะครับเอาบอกเลยว่าแถวแถวสถานีรถไฟเนี่ยเพนโดล่าผมเคยเข้าไปครับ <laughs> มาใจวิสต้าครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังจนจบคลิปว่าวิสต้าเขาคืออะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องของทั้งยุคเก่ายุคใหม่ที่ได้ยินแว่วๆว่าอ๋อคุณพ่อคุณแม่มาพบรักกันที่โรงหนังวิสต้าแล้วก็มาทำความเข้าใจว่าโรงหนังยุคคลาสสิกที่เขาเรียกว่า stand alone คืออะไรดูจนจบคลิปนะครับ คุยเกี่ยวกับเรื่องของโรงหนังวิสต้าสาขาเจริญเมืองเป็นสาขาแรกของเสี่ยทอมมี่เดี๋ยวจะมาบอกว่าเสี่ยทอมมี่เป็นเจ้าของวิสต้ายังไงบ้างวิสต้าเจริญเมืองเนี่ยผมย้อนความทรงจำเลยนะว่าโหมันนานมากนะตั้งแต่ผมยังวัยรุ่นวัยทีนะจนถึงวัยทำงานเรื่องสุดท้ายที่ผมเข้าไปดูหนังก็คือโกขับเกมล้มโต๊ะจำได้ครับถ้าจำมาได้ก็คือโจ๊กจิโกมีกรรมนะครับแสดงเรื่องแรกคู่กับโบโบทีเคไทอัมคิงดอมโอ้โหตอนนั้นนะนั่นคือเรื่องหลังสุดที่ผมไปดูโรงหนังวิต้าเจริญเมืองนะครับแล้วโรงหนังวิต้าเจริญเมืองก็เป็นการปักธงที่แรกของเสี่ยทอมมี่ของการสร้างอาณาจักรวิสต้าในยุคหนึ่งของเชียงใหม่เลยครับ เสี่ยทอมมี่เป็นเจ้าของโรงหนังวิสต้าในเชียงใหม่มีชื่อจริงว่าธวัชชัยโรจนะโชติกุลเขามีบทบาทในการบุกเบิกโรงภาพยนตร์และโรงแรมในเครือวิสต้าจังหวัดเชียงใหม่มายาวนานกว่า สามสิบ ปีโรงหนังวิสต้าแห่งแรกเริ่มที่สาขาเจริญเมืองและมีการขยายสาขาไปที่เซ็นทรัลกาดสวนแก้วและเชียงอินพลาซ่าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าสิบสองห้วยแก้วสาขามหานครโชตนาแสงตะวันก่อนจะปิดไปบางสาขาโรงหนังแห่งแรกที่เปิดตัวคือวิสต้าเจริญเมืองมีสองโรงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสามสิบสี่ สมัยนั้นใครๆก็มาหาเสี่ยทอมมี่ว่ากันว่าอยากให้ไปทำโรงหนังในจังหวัดอื่นๆอย่างเช่นพะเยาแพร่น่านเชียงรายก็มีคนติดต่อให้ทางด้านวิสต้าไปทำโรงหนังที่นั่น วันนี้มาย้อนยุคนะย้อนมากๆก็เกือบ สามสิบ ปีแล้วตอนที่ยุคที่ใครๆก็มาที่อุทยานการค้ากาดสวนแก้วทั้งนะจิโกจิกีเด็กในเมืองนะฮะที่พี่มหาตลาดเออมหาวิทยาลัยเนาะและเด็กช่งเด็กช่างสายอาชีพและก็รวมถึงคนที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็เฮโลกันมาที่นี่ครับฉะนั้นใครที่มากาดสวนแก้วอย่างหนึ่งที่มาก็คือนี่แหละครับวันนี้มาย้อนอดีตมานั่งกินพิซซ่าฮัท ผมเด็กเก่าวิสาฮัตนะผมทำงานที่นั่นได้จำได้ว่าเป็นเหมือนธรรมเนียมเนาะมาที่กาดสวนแก้วปุ๊บก็มากินพิซซ่าฮัทแล้วก็ไปดูหนังที่วิต้ากาดสวนแก้วเรื่องประทับใจในสมัยยุค เก้าสิบ นะถ้าเป็นหนังต่างประเทศเนี่ยผมให้ Speed เคียนูรีฟเซนดาบูร็อกเออถ้าเป็นหนังสไตล์เด็กช่างแล้วก็สไตล์ดราม่าโรแมนติกก็คือโลกทั้งใบให้นายคนเดียวเต๋านุกอ่าประมาณนั้น
ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้ แต่มองตาเท่านั้น
มาถึงโรงหนังวิสต้ากาดสวนแก้วถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานของโรงภาพยนตร์ในจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์การค้ากาดสวนแก้วที่เปิดบริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ยุคแรกของโรงหนังวิสต้ากาดสวนแก้วนั้นโดดเด่นและเป็นที่นิยมกันอย่างมากในเชียงใหม่ด้วยเหตุหลายประการ เป็นโรงภาพยนตร์ในห้างสรรพสินค้าแห่งแรกๆในยุคนั้นจำนวนโรงภาพยนตร์วิสต้ากาดสวนแก้วมีจำนวนโรงภาพยนตร์ถึงเจ็ดโรงทำให้มีตัวเลือกภาพยนตร์ที่หลากหลายและรอบฉายที่ถี่ขึ้นในยุคแรกวิสต้าเป็นผู้นำในการนำเข้าภาพยนตร์ต่างประเทศเข้ามาฉายในเชียงใหม่ ซึ่งตอบสนองความต้องการของคอหนังที่ต้องการชมภาพยนตร์ที่หลากหลายนอกเหนือจากหนังไทย อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปการแข่งขันของโรงภาพยนตร์เครือใหญ่เช่น Major Cineplex และ เอส เอฟ Cinema ที่มีเทคโนโลยีใหม่กว่าและการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคทำให้วิต้ากาดสวนแก้วต้องเผชิญกับความท้าทายจนกระทั่งต้องปิดตัวลงในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความแตกต่างระหว่างโรงหนังดั้งเดิม Stand Alone และโรงหนังแบบ Multiplex โรงหนัง Stand Alone หรือว่าโรงหนังเดี่ยวก็คือโรงภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คือการฉายภาพยนตร์เท่านั้น ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์การค้าหรือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เหมือนในปัจจุบัน ความแตกต่างระหว่างโรงหนัง Stand Alone กับโรงหนัง Multiplex ในห้างมีดังนี้ ลักษณะอาคารที่ตั้ง Stand Alone เป็นอาคารขนาดใหญ่มีสถาปัตยกรรมเป็นเอกลักษณ์และบางแห่งมีจำนวนมากถึง แปดร้อยถึง หนึ่งพัน ที่นั่ง ส่วนในเรื่องของ Multiplex หรือว่าโรงภาพยนตร์ในห้างมีตั้งแต่ สอง โรงขึ้นไป รวมถึงอยู่ในอาคารเดียวกัน ซึ่งโดยส่วนมากจะตั้งอยู่ในศูนย์การค้าหรือว่าห้างสรรพสินค้าประมาณไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งต่อโรงเพื่อรองรับภาพยนตร์ได้หลายเรื่องพร้อมกันและจัดฉายได้ถี่ขึ้นส่วนประสบการณ์การชมสำหรับโรงหนัง Stand Alone มักจะมีบรรยากาศแบบคลาสสิกวินเทจและมีความขลังเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ในส่วนของโรงภาพยนตร์แบบมัลติเพล็กซ์เน้นความสะดวกสบายครบจบในที่เดียว ผู้ชมสามารถเดินซื้อของในห้างกินข้าวแล้วค่อยไปดูหนังได้ทันที มีความหลากหลายของประเภทของโรงภาพยนตร์อย่างมาก ส่วนรายได้ของทั้งสองอย่างเนี่ยแตกต่างกันแบบ Stand Alone รายได้หลักมักจะมาจากการขายตั๋วและอาหารเครื่องดื่มในโรงภาพยนตร์เท่านั้น มีข้อจำกัดอยู่พอสมควร ส่วนในแบบมัลติเพล็กซ์ได้เปรียบตรงที่ว่าหลายโรงฉายหนังได้หลายเรื่องพร้อมกันและมีรายได้จากค่าตั๋วค่าอาหารเครื่องดื่มที่หลากหลายกว่า และยังได้รับประโยชน์จากลูกค้าที่มาเดินห้าง ในปัจจุบันโรงภาพยนตร์ส่วนใหญ่ในประเทศไทยมีรูปแบบมัลติเพล็กซ์ในห้างสรรพสินค้าหมดแล้ว